สวัสดีครับ
ครับไอ ผมได้ข่าวว่าพี่บิลลี่ อ่ามีตัวเลขมาฝากท่านผู้ชม
ครับมีมาฝากครับ
ครับพอ
มือนี่แหละครับมีมือนี่เพราะว่าผมเดี๋ยวไปซอยหลวงปู่ เปลี่ยนถาดครับญาติเพราะว่าโยมในวัดเขามาเปลี่ยนถาดผมก็ซอยยกถาด แต่ใบใหม่ ใบใหม่ก็คือใบหน่อยคือตกใส่หัวแห้งผมก็เลยเบิ่งว่ายกถาดออกนะผมเลยเบิ่งเอ้าลุนลงใบ
ครับ
ใบใหม่นะคือตกใส่แห้งเลยว่ะ ว่าแต่งาใหม่ตกบัดเสียผมเห็นเป็นใบใหม่ครับใบใหญ่หรอกประมาณรุ่นนี้นะครับตกใส่หัว
ครับ
เลยจับมาเบิ่งเอ้า ตัวเล็กตัวแต่ว่าญาติโยมก็หลายอยู่ครับเมื่อเช้านี่มา เอาก็ดูขนาดแต่ว่า ผมก็บ่ได้บอกไปผมมึงเขาก็ดิ่งเสยผมมา
ครับ
นี่ให้โศกว่าว่าเจ้าที่เจ้าทานถ้าพอไงนอนแล้วกี่ให้ โศกบ่ว่า
ก็ก็ช่วงที่ว่าเวลาตอนที่พี่ยกยกถาดนั่นบ่
อืม
ยกถาดออก มันก็ตกใส่กันเลยว่าเอ้าแง่เอาเบิ่งเอาใบใหม่นี่คือนุ่งแห้งว่ะพากันหามยกถาดออกถาดดูเก่า
อื ม ครับ
เปลี่ยนบรรจุถาดไง
อายุอยู่ใดเนี่ยพี่
อยู่อยู่อยู่ข้างล่างนี่ มองถาดอยู่ไหน
อ๋อธาตุที่ว่าทางเขามาในวัดนี่
ถ้าเข้ามาเนี่ยถาด จุดถาดเลย
ตรงนั้นที่ว่าหลวงปู่บอกว่า ไอ้ที่ว่าผีหลอก
วีดอกนะครับ
ผีดูดู
วีดุมองนี่ละเนี่ยมองพี่ดุนี่นะครับ
ถาดถาดนี่เป็นเป็นผู้ชายบ่ครับ
ผู้ชาย
ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่า
อ๋อ
โอ้ย
ของผู้เฒ่าฐานเนี่ย
ครับ
แต่ว่า
แล้วก็มรณะเสียไปอุ้ย
เป็นพระบ่ครับ
เป็นพระพร้อม
เป็นโยมเป็นโยมเป็นโยมแล้วเราตายไปได้
เป็นโยม
เกือบยี่สิบปีละ
อืม
มันในลูกไส้ยังเพิ่นก็มาเปลี่ยนถาดให้ไหมเฮ็ดถาดไงไหมมาเนี่ย
ครับ
คิดแนมไปทำให้คิดรุนไปหินเนี่ยเฮ็ด อย่างรู้หลาเลยถาดเพิ่นน่ะ
ครับ
เปลี่ยนจากตัวหน่อยนะมาใส่ตัวใหญ่ยับใส่ตัวใหญ่
ครับ
เขาเลยเพิ่นว่าให้ซอยยกเลยเพิ่นว่ามากก็ดีแล้วซอยยกกันเพิ่นว่าเอาบุญด้วยกันเขาเลยไปซอยยกมาเสานี่ครับหลวงปู่แล้วก็ไปสวนนั่นก็เลยไปปูสาดปูเสือยังให้หลวงปู่
ครับ อืม
พอดียกถาดแล้วยังปกหัวว่าแต่ผู้ข้างนั้นก็ยุอันนี้พ่อเอาไม้ฟาดใส่พ่อผู้นั่งอยู่เสี่ยวอยู่เนาะเออนี่หยอกกันบ่วะ
ครับ
ใบใบใบไม้น้อยๆนี่ตกตกใส่แห้งเลย
ลกใส่แห้งคือจังคือจังคือจังกดหินนี่ปกใส่หัวเนาะอ่ะ
โอ้
ก็เลยว่าอ้าวคือแปลก
คือ
หรือหรือเรามาถ่วงบ่เราที่บอกให้โชคให้ลาภบ่ถ้าพ่อใหญ่น็อตนั่นบ่ได้คือกันครับตัวนี้
ครับ แต่แต่ในในความรู้สึกของของพี่นี่ พี่บิลลี่นี่ พี่บิลลี่คิดว่า
เราคิดว่าให้โชคนะให้โชคให้ลาภเพราะว่าบ่เคยจะเสียเสีย
เพราะว่าถ้าใบไม้ตกใส่มันคือแห้งแท้เนาะ
คือแห้งแท้มันทางก้อนหินตกใส่หัวปุ๊บนะ ยกถาดยับออกตัวตัว ตัวแหลกมาในตัวตัวสุดท้ายตัวใหญ่ที่เลยแต่พักกันยกออกยับออกนะเพราะว่าคือปูสารให้หลวงปู่
ครับ
สวดนะเนี่ยเพราะว่าเอาดอกเอาถาดตัวเก่าออกเพราะว่าเอา เอานี่ออกแล้วเอาอันที่เอากระดูกออกนะมาว่างไว้ที่ถาดใส่ถาดตัวใหญ่มานี่ก็แปลกเอา
ครับ ครับ
เงี้ยก็ยืนกันอยู่เอาเรียกว่ามีคนฟาดก่อนดินใส่หัวผมมันหลายคนคนหูจะกันก็หยอกกันเล่นว่าได้หยอกเบิ่งเอาไปใบใหม่ใส่หัวคือแห้งแท้ว่ะ
เอา ครับ
เลยคิดบ่ปากก็บ่ได้บอกผู้ใดบอก
ก็หลังจากเก็บใบไม้ขึ้นมาเบิ่ง
ครับ
เบิ่งน่ะก็บ่ปากก็เซยหนึ่งเซยเลยมั้ยก็บ่ได้บอกผู้ใดว่าอะไร
ครับ ไอ้พี่บิลลี่แล้วไอ้ ธาตุไอ้ที่เพิ่นเสียตอนที่เพิ่นเสียชีวิตนั่นชาตะเออบ่แม่นมรณะนั่นอายุเพิ่นจักปีครับ
ครับบ่ได้เบิ่งบ่ได้เบิ่งคือกันว่าเสาบ่
อ๋อตรงนั้นบ่ได้เบิ่ง
บ่ได้เบิ่งจุดนั้นบ่ได้เบิ่งว่า
ครับ
อายุหลายบ่ได้บ่ได้เบิ่ง
แต่ว่าคือ
อืม
พี่ได้เห็นเลขในใบไม้แล้ว
ใหม่ๆเลยแหละเจ็ด
เห็นแล้วบ่บ่บ่ทันได้บอกผู้ใดเห็นบ่
เจ็ดสาม บ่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 ได้บอกใครเลย
อืม
ไม่ได้บอกไผพวกคน
ครับ
ใบใหม่นี่คือเป็นลายตัวเลขเลยบอกพี่
ไล่ตัวเลขมันคือตัวเลขนี่แหละตัวเลขงามเลยเด็กเจ็ดงามเลขสามก็งามเลยแหละ
อืมคือคือเจ็ดสาม
เจ็ดสาม
สองตัวบ่ครับ
เจ็ดสามสองตัว
อืม
สองตัวเท่านั้น
สองตัวมีสองตัว
อืม
บ่แม่น ถ้าว่าบอกถึงเกี่ยวกับกระดูกเกี่ยวกับผีนี่บ่แม่นสิติดติดศูนย์นำบ่
โบแน่แล้วอาจจะ
ศูนย์ศูนย์สามเจ็ดจังซี่บ่
อืม
ก็โบแน่แล้วเพราะว่าผู้ผู้ผู้หลังรับไปแล้วผู้ตายไปแล้ว
ศูนย์เจ็ดสามบ่ แม่นเนาะพี่เนาะ
ไม่งั้นแล้วมีสิทธิ์ไปได้
แต่ถ้าแต่ถ้าเป็นผมนะผมก็ต้องใส่ศูนย์นำล่ะ
ใส่ศูนย์นำแล้วถ้าว่าผู้อันนี้นอกแล้วว่านี่ก็เห็นสองตัวนะแต่ว่าบริคิดใส่ก็เลยเพราะว่า ใส่ก็เลยว่ากี่ขึ้นเขานะเมืองสาวไปเมืองเฮ็ดว่าไปเมืองเขาเอิ่นดอกค่อนแค้นนำก็เลย เบิ่งแล้วหูแล้วก็เลยโบปากอะไรเลยเพิ่นหลวงปู่ก็สวดแล้วพอดีกัน
ครับ ครับ
ถือของให้หลวงปู่มาเลยก็บ่ได้บอกใครเขาก็ใหญ่ใหญ่ๆก็กลับ
ครับ
นิ่งเลยว่ะ
แต่ผมผมก็เคยเจอพี่พี่วิลลี่แค่นึงแล้วเนาะ
อืม
อ่า คือพี่วิลลี่ก็ให้ให้ให้เลขถูกเด้
ถือว่าออกบ้านเลขที่วันนั้นห้าแปด
ครับเมียน
ห้าแปด
ที่ว่าพี่วิลลี่ให้เลขมาแค่
สามขุม
แค่ สามคุ้มเท่านั้น
สามขุมเหล็ก
ครับ
จำได้อยู่วันนั้นมีเก้าสาม
สามขุม หกสาม
เออหกหกสาม
หกสาม
แล้วก็บ้านเลขบ้านเลขที่
แปดห้า
แปดห้า
เออ
แปดห้า
ออกแปด
มันออกตรงๆเลยบ้านเลขที่ห้าแปด
ครับแมนหาออกห้าแปดงวดนั้นครับ
งวดนั้น
แล้วก็บอบจากนั้นมากับบ่ได้เจอพี่วิลลี่อีกเลย
บ่ได้เจอป่ะเนี่ย
ครับแล้วก็มาเจอรอบนี้เนาะ
ได้ยายยายหนึ่งแล้วนั่มเอามาออกหกสามแล้วนั่มเลย
ครับ
ยายหนึ่งในบ้านยายยายหลังคาแล้วว่ะซื้อนำเลขผิดนี่แล้วว่ะ
มันก็ออกงวดที่แล้วสามหก
เออเออออกอีหลีแล้วก็โอ้ยแล้วว่าน้ำนี่ครับว่าน้ำบ่ถือเราแล้วว่าเลขผิดนี่แล้วว่ะน้ำบอกก็ถือ
ครับ
แมนครับ ออกจนไหนเนาะสามหก
ออกยังไงแล้วว่าน้ำเอาแล้วว่ะ
มื้อนี้มื้อนี้ถือว่าโชคดีที่เฮามาเจอพี่วิลลี่อีกแล้ว
แมนหลังจากปีที่แล้วเนาะอัน
อืม
ปี
นี้ถือว่าปีปีใหม่
ปีใหม่
ครับ นานแล้วบ่ได้เจอกัน
ว่าอะไรก็บ่ค่อยได้อยู่ครับว่านี่นะครับช่วงช่วงก่อนปีใหม่ก็ขึ้นเขานำแน่
ครับ ครับ
ไปหากินเนาะหา
ครับ
หมดจับเขียดแน่ไปหาเห็ดในส่วนก่อนก็ได้ขึ้นหาเก็บเห็ดแน่
อืม
แต่ว่าไอ้ในใบใหม่ที่ว่าหล่นใส่หัวพี่นี่ ลักษณะตัวเลขนี่สีดำหรือเป็นสีบ่
มันก็ ออกงามอยู่ออกถ้าว่าดำก็บ่ดำนะบ่แดงก็บ่แดงนะมันสิออกลายสินะลายคือสีเลยเออลาย ลายคือมันใหม่ก็สีเลยเออ
อ๋อเป็นลาย
ลายสีมันที่แบบออกแบบนี้เลยสีนี่
ใบสีเขียวบ่ครับ
ใบเขียวนี่เออมันออกสีนี่
อ๋อ
นี่นี่ออกสีคือเส้นเนี่ยสีฟังนี่แหละ
เป็นเส้นดำดำ
อ๋อ
เส้นมันดำแท้ก็บ่ดำแท้นี่แบบนี้
แต่ว่าเป็นตัวเลขเห็นชัดเลย
ตัวเลขชัดเลย ก็เลยว่า ความคิดก็เลยว่าเออเลยเท่าพ่อใหญ่นี่เราให้โศกกันด้วยไหนก็คิดกันนั่นแหละ
ครับ
คือทุกวันนี้ไม่เห็นหนามันก็เลยคิดออกว่าเออ
แล้ว
ได้เลขอยู่
พี่ก็พี่ก็บ่บอกผู้ใด
บ่บอกคนใดกับไปพอดีมาเนี่ยก็นั่งพอดีขึ้นไป นี่แหละมาลูกตาเพิ่นให้ไปหายาหาหยังให้มันเงินที่ว่ามาคุยกันเนอะหัวจักกัน
ครับ
ก็เลยมาเห็นอ่ะเอา มาอย่างแล้วตัวนี้คิดคิดเออว่ามีหยังหนอมีหยังก็เลยคิดออกเออเลขว่าเสาไอ้เนี่ยว่ากำลังมาคิดเลยคิดออกมาเนี่ยเออว่าเลขเห็นเลขว่าเสาอยู่หน้าว่ะ
สามเจ็ด ครับ
นี่จังหวะเลยมาพออยู่
โอ้ พี่เห็นบางเสาแล้วเห็นซุ้มผมตอนแรก
เห็นตอนแรกอ้าว้ว่าเลย
โอ เป็น
เห็น
คิดว่า
ดวงมันนี่
เพิ่นเห็นเลขมื้อเช้านี่
แถมเห็นบางเสาบ่บอกให้พร้อม
บ่บอกผู้ใด
แล้วก็ลืมไปเลยเห็นเห็นหน้าถ้าเฮาแบบนึกออก
อืม
เห็นหน้าคนดึงออกว่าเออเห็นเลขตัวบางเสาอ่ะที่จริงมาต้องมือกับบริยูเพราะว่าต้องไปขืนปลาเนาะไปใส่เบ็ดใส่ยังทั้งเขานะพี่นี่ดีได้มาพอนี่จังหวะนี่
ครับ ครับ จังหวะดี
จังหวะดี
ถือว่าสิมีโชคนำกันอีกนะ
ตัวเดียวหางเดียวเลย
ตัวเดียว
แม่น
สองตัวคือสามเจ็ดแต่ว่าถ้าสามตัวคือ
สามเจ็ด ศูนย์
ไอไอเราบอกว่าเป็นผีนี่
ให้ใช้
ติดศูนย์แท้
ครับ
ผีผีเนี่ยกระดูกถาดนอถาดของอะไร
ศูนย์สามเจ็ด
อืม
หรือสามเจ็ดศูนย์
เว้ามาขนลุกคือกันเด้นี่เพราะว่าเพราะว่า
หรือว่าหรือว่าพ่อพ่อใหญ่น่ะเราจะมาให้โชคบ่
นึกมาคิดว่าเราถูก
แม่น เพราะว่าว่าตรงตรงนั้นหลวงปู่ก็ยังเคยบอกเลยว่า
เฮียน
เฮี้ยนแล้วก็เวลาค่ำๆหนึ่งทุ่มนี่ผู้ใดเดินผ่านนี่ เจอผีประจำเนาะพี่
พอพอเรื่อยพอเรื่อย
แล้วก็ตอนนี้ไอไอเราบ่แม่นสิย่างย่างสี่สิบหกบ่พี่
สี่สิบหก
สี่สิบห้าย่างสี่สิบหกเลยครับอายุเพิ่น
อายุ
สี่หก
อืม
ปีปีนี้สี่สิบสี่หกบ่พี่
สี่หกเขาสี่หก
สี่ห้าย่างสี่หก
สี่หก อืม
แค่นี้ เลข
ครับแล้วก็บ้านเลขที่แปดห้า
แปดแปดห้า
ก็มีแค่นี้หางเดียวตัวเลข
แต่ว่าคือเราเห็นน่ะคือ ผีกระทั่งว่าผีโยนเหล็กให้เด้อ
พี่ยนลีกเพราะว่า
เออพี่ย่นเลขให้
แต่เราเป็นเราเป็นคนอยู่กันเราก็กินเหล้ายังเราก็เอิญกินนี่ได้พอใหญ่เนี่ยก็ดีแล้วก็ดีน้ำตลอดนะเรายังไปกรุงเทพเราก็ไปหาให้หลานลูกหลานเอาเหล้ามากินเนี่ยเราว่ะ
ครับ
ก็บอกดีแล้วกันเราดีน้ำตลอดแหละแล้วไม่ยังเราแบ่ง
ครับ
ปันหาสู่กันแต่เรายังมีชีวิตอยู่พอใหญ่นี่ก็ได้
อืม
ผีโยนเหล็กให้ใส่หัวตั้งแต่ปอก
แต่ปอกเอาว่าแต่นี่เบิ้งเป็นมวยใหม่ตัวนี่ว่ะ นั่งอยู่เอายกยกถาดออก
<laughs> ใบใหม่ยังคือสิว่าดังแห้งเนาะ
ครับ
โนยกถาดออกแท่นแท่นลุ่มนี่แหละแท่นสุดท้ายมันแท่นไงนะอันยกหาบอก
ผู้ใดมาควางก้อนหินใส่เนาะในที่แรก
เออเบิ่งกันแน่เบิ่งหนาแต่คนเอามันนั่งอยู่หลายคนเนาะให้ฝาดใส่ไม่เสยไม่มาเลยเบิ่งใหม่ๆก็น่ายกไปเบิ่งก็เริ่มกำวงใหม่มันตกโอ้ยมันจงหัวเบิ่งเอา เลยบอกปาก เดี๋ยวญาติหมู่เขาว่าเออแบบนี้มันเลอะเลยวันนี้บ้าเลยที่ญาติเขาว่าสันนะญาติเขาหัวหล่อแล้วก็เลยบอกปากในอย่างนี้นิ่งไว้ไว้
ครับ
เพิ่นไม่ให้โชคล่ะผมว่าเนาะ
ให้โศกเด้อเพิ่นมาให้
ครับ
หางเดียว
โศกเด้อกันเลยนิ่งเลยว่า
ศูนย์สามเจ็ดสามเจ็ดเออ
ศูนย์สามเจ็ดแล้วก็สามเจ็ดครับสาตัวเลขของพี่วิลลี่กับมิสามีเนาะครับ
ซ้ำนี่ครับ
ครับผมก็ขอบคุณหลายๆด้วยครับ
ครับครับ
ครับที่มาแบ่งปันโชคลาภให้กับ
ครับ เพื่อโศกเพื่อลาบด้วยกันปีใหม่แล้ว
อ่า
แมนครับ
อ่าปีใหม่ได้โศกในลาบ
ครับ
งวดวันที่
น้ำเนี่ย
หนึ่งกุมภาหกห้าครับ
ครับแม่นครับ
ลองพิจารณามันครับเด้อเพราะว่าเล่าให้งวดงวดพุ่นแค่หางสองหางมันก็มาเนาะตรงๆเลย
มา
แม่น
งวดนี้บ่แน่อาจจะให้ได้โชคอีกสาธุสาธุสาธุครับผมขอบคุณหลายๆครับไอ้
ครับ
ครับผม
ครับ
ครับ